ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับ คลิปนี้ก็จะมาฟาร์ม ใช่มาฟาร์ม ซึ่งครั้งนี้ผมก็ แวมไพร์ขอร้องเถอะ ขอให้เซิร์ฟนี้ไม่มีโปรด้วยนะ คือในคลิปที่แล้วคือมีโปรใช่ไหม อ้อขอบอกอย่าง คลิปที่แล้วคือผมได้ผลโมจิจริงๆนะ อันนี้พูดจริง จะรู้กัน ซึ่ง คือ วันนั้น ดวงดีมากเลย ดวงดีมาก คือดวงผมดีมากเลยอะเอาจริง แล้วซึ่งผมก็ จะมาฝาก แล้วก็มีสุ่มผลด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนไหน ถ้าอยากซูเปอร์ สุ่มเมื่อไหร่ก็สุ่ม <laughs> ตีไม่โดนมอน เพราะมอนไม่ได้อยู่ใกล้ แต่ทำไมกลายเป็นหมดเดือนเนี้ย มันไม่มีฮาคิเกาะ แล้วมันทำได้ไง โอเค ตอนนี้ผมก็ฮาคิเกาะลามถึงประมาณนี้แล้วนะครับ เกือบครบ เกือบ ครบทุกแขน เกือบเต็มแขน ไม่ใช่ดิ เกือบฮาคิเกาะเต็มแล้วอ่ะ แบบฮาคิเกาะ ขึ้นเต็มตัวแบบ อู้เลือด โอ้ โอ้โห ลืมตัว เลือดยังน้อยอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ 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 สถานการณ์สถานกูล ทำไมมันค้าง โอ้ ค้างเลยอ่ะ โอเค เหลืออีกเลเวลไม่มากแล้ว ซึ่งมันก็แปลว่าผมต้องฟาร์มเกาะนี้ อีกไม่มาก อืม อืม เบอร์ที่สังเกต ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ สองตัวก่อน อีกตัวไปแล้วอีกสองตัวอีกสี่ตัวนะครับ ถ้าตัวนี้ ถ้าทำตัวนี้เสร็จก็ เหลือสอง น่าจะเข้าใจ ได้ เหลือสองเนี่ย โอเคที่เหลือผมก็จะทำเกิน นั่นคือมันใช้เวลานานมากก่อนที่จะเป็น ขึ้นตรงที่แขนบน ส่วนตรงแขนข้างล่างเนี่ยคือ มันเดี๋ยวมันขึ้นแหละ แบบไม่ใช่แบบใช้เวลานานมาก โอเคที่เหลือผมก็จะฟาร์มต่อไป ให้เลเวล 1,000 เลยคลิปนี้ ค่าหัวมันอัพด้วยหรือเปล่า อันนี้โอ้ค่าหัวไม่นับ แต่จะทำมาเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ซอมบี้เหมือนเดิม ง่าย คนต่อไป อันนี้ผมไม่ได้ใช้ปกติ อันนี้ผมเล่นปกติ อันนี้จริงๆ กดแบบบ้าคลั่งตัวสุดท้าย คือตอนที่กลายเป็นสายลูกเรือปุ๊บคือฟาร์มง่ายปั๊บเลย ไม่อยากจะเชื่อ ว่ามันขึ้นชื่อฟาร์มง่ายจริงเฉพาะเว็บแรกนะ เว็บสองไม่รู้ว่าฟาร์มง่ายหรือเปล่า ตอนที่ยังไม่เจอสายลูกเรือโอเค อีก10เวลก็จะเลเวลมึง1,000แล้ว โอเค โอเคมานี่มานี่ คุ้มค่าซะจริงๆ คุ้มค่าซะจริงๆ ตัวไหนใกล้สุดก็ฟาร์มตัวนั้นไป อันนี้ไม่ได้ใช้คนสองเลยนะ ก็สังเกตง่ายๆตรงเนี้ย ฟาร์มต่อ วาร์ปมาใกล้ๆเลย โอเคไม่รู้ว่าวันนี้จะดวงดีหรือเปล่าได้ผลพักหรือเปล่านะ แต่คือถ้าได้ผมจะไม่เทรดอย่างที่บอกใครขอคือให้ถูก ไปเทรดนะจ๊ะไปเทรดนะจ๊ะ โอ้เสียงเสียงเสียง โอ้โอ้ย ถ้าอยู่ดีๆมัน level up มา10เลเวล เดี๋ยว อันนี้คือไก่ตันหรือเปล่า น่าจะเลเวลตันแล้วแหละ ขอแค่อย่างเดียวขอแค่เขาไม่มาฟาร์มแย่งฟาร์มหรอก มั้ง ให้เขาฟาร์มเลเวลง่ายๆไป ส่วนเราก็ไปฟาร์มเลเวลที่ยาก ฟาร์มเมื่อกี้กลับไปด้วย หลบ1ครั้งได้คะแนน1แต้ม ผมไม่รู้ว่ามันเลยคะแนนผมตันหรือยังนะ เวลาเลเวลยังไม่ห่างกับ monster เนี่ย คือผมมักจะเปิดเอาที่สังเกต ถ้าเลเวล มันถ้านึกว่าเลเวลใกล้เคียงก็ จะเปลี่ยนที่สังเกตเพื่อเซ็ต <laughs> ว่ามั่วเลยว่ามั่วเลย โอ้โหเสียงชัดเจนแถวนี้แน่นอน ตรงนี้แน่นอน น่าจะใช้ผล อะไรนะ เพิ่งสังเกตเลือดโอ้ เพิ่งสังเกต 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 ผมว่ามัน damage เยอะแน่เลยไอ้ตัวเนี้ย โอ้ โอ้ไม่ถึงอีก รีเลือดแป๊บ ไม่รอแล้วรีลงเลือด คุ้มค่า Overheat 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 โอ้โอ้เลือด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  โอ้ แถม damage ฟรีวัด เดี๋ยว เดี๋ยว วัดเดี๋ยว ผมตุย โอเค คือผมค้างอยู่ที่การโจมตีอยู่ใช่ไหมแล้วตายพอดี ซึ่ง ยากมากเลย ตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสิ ตัวนี้นั่นเอง ถ้าเมื่อไหร่ฮะที่มันจะลามเต็มตัวสักที รอตั้งนานแล้วนี่ แค่เนี้ย อัพแค่เนี้ย โอ้ไม่ไหวจริงๆงั้นติดเอาไว้ก่อนนะกันติดเอาไว้ก่อน โอเค ตอนอันถัดไป เอ้ย มีคนมา PVP 1111 ก็คือแบบ 11 ก็คือแบบมา PVP แต่บอกแค่จำนวนอะไรประมาณนี้แหละ โอ้ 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 โอ้ย โอเคก็มาถึงคาเฟ่เลย หาคลิปแบบ ว่า ลองสุ่มดู ผมจะลองสุ่มดูนะ โอเค วันนี้ดวงเสียครับ ดวงไม่ค่อยดี โอ้เดี๋ยว ผมมีเดี๋ยว ไม่เป็นไรอ่ะ ดูของก่อน อ๋อมีสมุนซอฟแล้วโอ้ดวงนี้ดูวันนี้ดวงไม่ดี วางเลย <laughs> มีโปรด้วยเมื่อกี้ผมเห็นโปรโอ้โปร เดี๋ยว ใครเนี่ย เขาจะเทรดผลเหรอ เทรดผลอะไร เทรดผลอะไร เอาผลอะไร คุ้มไหม ผมว่ามันคุ้ม โอ้โห มันสั่นสะเทือน โกดไป บิดคมคม แถมฟรีครับ คุ้มค่าใช่จริงๆ <laughs> บิดคมคมบิดคมคมครับผลแค่ระดับมิติข้ออันเดียว คนนี้สุ่มได้ผลไดมอนด์ด้วย ผมไปฟาร์มกันดีกว่า แล้วใครอยู่ข้างๆ วันนี้ดวงไม่ค่อยดีครับ โอเคผมจะเน้นไปฆ่าอันนี้ดีกว่า ไปเกาะสงสาร โอ้โหมืดตอนมืดคือมองไม่เห็น และเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเอง สนกับอะไรอยู่ โอเคตอนนี้ผมก็ เปิดโหมด speedrunner ไม่ใช่ดิ speedrun นั่นแหละ โอ้โหเสียงมาที่หลังอีกความเร็วแสงจริงๆ โอ้โห เอาจริงเมื่อกี้ความเร็วแสงนะ ก็ทำการ เอา ให้ตัว อ๋อมีคนฟาร์มอยู่ด้วย เอ้า หนีจ้าหนี ทำไมแถวนี้มันคนเถื่อนจัง อะไรของมัน คนกำลังคนจะฟาร์ม โอ้ ทำไมมันแย่งฟาร์มอย่างเงี้ยนิสัยเสีย โอ้ แล้วคืออยู่ดีๆมาโจมตีผม เหมือน เฮ้ย ฟาร์มดีกว่า อุ้ย มีคนแก่งกว่า ผมขอแค่อย่างเดียวคือ สักที เขาน่าจะทำเผ่า V2 แหละมั้ง คือมันทำอย่างเงี้ย อยู่ดีๆมาโจมตีอย่างเงี้ย ได้ด้วยเหรอ คือเมื่อกี้ผมลากมอนมาอยู่รวมกัน โอ้ โอ้ น้ำทะเลหรือเปล่า น่าจะตกน้ำทะเลนะครับ อ๋อ น่าจะตกไปแล้ว ตกน้ำทะเลแล้วก็มาสปอนจุดนั้นพอดี ทำไมตรงนั้นแวมไพร์มันเยอะกว่าตรงนี้หรือเปล่า ผมได้แค่ไม่กี่ตัวเอง แย่งฟาร์มซะงั้น ฟาร์มแบบไม่เกิดใครที่สังเกตดีกว่า โอ้ เพิ่มเติมแค่เนี้ย โอ้ย เสียงแหบ <coughs> โอเค ต่อไปก็ อุ้ย โอเค โอ้ย เควสมาก่อนนะ อันนี้ทำเองนะ อันนี้ผมทำเสียงเอง ถ้าตอนที่ไม่สบายเสียงผมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เอาตก ฮะ ตกสิ ลากมอนมารวมกัน โอเค โอเค ฟาร์ม ยังไม่ลามอีก อ๋อ โอเค อีก4เวล โอ เค แล้วก็ฟาร์ม กดยังบ้าค่ะ อ๋อ อ๋อ ตามตามตาม เว้ยให้เสร็จ เว้ยไม่เสร็จก็รู้ไป อีก2เวล โอเค เวล 1,000 ก็จะจบคลิป ไม่จบหรอกเฮ้ โอเค โอเคเสร็จสักที ไม่ใช่ เหลืออีกหลายตัวเลย ตัวนี้ตัวสุดท้าย โอ้ ขึ้นแค่นิดเดียวแค่เนี้ย ลำบาก โอเค นี่ผลน้ำแข็งนะครับ เอ้า ไอ้นี่ โอ้ อยู่ดีๆมาแย่งฟาร์ม โอ้ เอาแล้ว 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 อันนี้ผมไม่ได้เปิดก่อนนะ มาแย่งฟาร์มก่อนนะ โจมตีก่อนนะ อุ้ยไม่โดนไม่โดน <laughs> ไม่โดน <laughs> ไอเด็กคนนี้ ไม่จบง่ายๆใช่ไหม อ้าวไอเด็กคนนี้ ท่านผู้ชมรู้ไหมไอคนที่แย่งฟาร์มมัน จะเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับส อันนี้ผมขอโทษทีนะ สก เยอะ นั่นแหละสก แม่งคือ ผมฟังอยู่ดีๆใช่ไหม อยู่ดีๆมาแย่ง ดู อ้าว ไอ้นี่ โอ้เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์แล้วตัวอะไร E H E H เหรอ E H O โอเค 1,000สักที ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บหมา